วันนี้นะคะมาพบกับ Ford นะคะ 2.0 นะคันนี้นะ คือตัว XLT นะคะ คันนี้เป็น New Gen นะลูกค้านะ เป็นปี 23 นะคะ เป็น Ford ตัวโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะลูกค้านะ ฟังก์ชันครบมากเลยนะคะน็อตซอกประตูไม่มีรอยขยับนะคะหน้าเดิมๆร่องแก้มเดิมๆนะลูกค้านะ คันนี้เป็นสี blue นะคะ จอไฟใสๆนะ มีไฟตัดหมอกด้วยลูกค้า คันนี้เนี่ยจะเปิดราคาขายอยู่ที่ 780,000 บาทนะคะ แล้วก็คันนี้นะผ่อนตลอดสัญญาที่ 13,800 บาทนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะลูกค้านะ คันนี้นะคะ เป็นปุ่ม push start นะลูกค้า ไมล์น้อยมากนะคะ แค่ 20,000 เท่านั้น พวงมาลัย multifunction หน้าจอตรงนี้เหมือนแท็บเล็ตเลยลูกค้า touch screen ได้ระบบแอร์เป็นดิจิตอลนะคะ แล้วก็เกียร์เนี่ยเป็น 6 speed นะเบาะผ้านะคะ ลูกค้า ฟังก์ชันเยอะมาก แล้วก็มีแท่นเสียบสายชาร์จที่แบบไร้สายด้วยนะคะ ระบบไฟฟ้าหมดเลยนะแผ่นเพจอยู่ครบนะคะ ลูกค้า เม็ดอาร์คคมชัดค่ะ ข้างหลังนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ล้อใหญ่ๆแบบนี้ตัวสูงนะแน่นๆนะ สายลุยนะคะ คันนี้เนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ ใครนะเป็นชอบรถรุ่นใหม่ New Gen นะ จัดคันนี้เลยนะคะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดให้ด้านล่างนะคะทักมาโทรมาได้เลยค่ะ